With my boy, with my girl, in the club, oh my god, motherfucking bitch ass, shake it, shake it, shake it up. 男みんな目がマリファナのせいか、マカカカカカカ、ママ。
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะผมที่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบวันนี้เรามีตัวยอดนิยมของค่าย Honda นะครับ เป็น Cbr หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวหายากเข้ามาดูใกล้เลยพี่เฉ และรถสวยมากๆเลยนะครับพี่เฉ
สวยพี่ชิวก่อนเลย
รถสีเดิมโรงงานทั้งคัน ชิวสวยๆเลยนะครับผม
ไปหน้า
ไฟหน้าใสๆ มีคาร์บอนตรงนี้หน่อย เท่ๆ นี่ดิสเบรกหนาๆ ยางดอกเต็มๆนะครับผมใช้เดียวยาว ไฟเลี้ยว แอล อี ดี
กาดว่าน้ำ
มีการหม้อน้ำด้วย แล้วดู อ่า สต็อปเปอร์ก่อนพี่เฉ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม ผมรับประกันนะครับ รถคันนี้ไม่ใช่รถยึดรถประมูลแน่นอน ผมซื้อลูกค้ามาโดยตรง สภาพใสๆเลย แฟลง fairing สวยเลยนะครับผม เครื่องด้านนี้ก็ใสๆ มีครอบครอบแคร้งคาร์บอนให้ด้วย นี่กันล้มสวยๆเลย ดูถังน้ำมัน
สติ๊กเกอร์เดิม
สติ๊กเกอร์คำเตือนเดิมนะครับ ถังน้ำมันสีเดิมโรงงานอึ๊บไม่เคยทำสีนะครับผม ซื้อรถกับเราสบายใจได้นะครับผม เราคัดมาอย่างดีทุกคัน คุณหลับตาซื้อได้เลยครับผม เบาะเบอร์ไม่มีขาดนะครับผม เฟรมสวยเลยพี่เฉยดูดิ นี่เซ็นเซอร์พักเท้าไม่มีรอย สวิงอาร์มไม่มีรอยเลยนะครับผม นี่ท่อเป็นทรง เอส ซี Project นะครับ slip-on สองจุดห้า นิ้ว โคตรลั่น รอยล้มรอยสไลด์ไม่มี มีร่องรอยจากการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับผม ไฟท้าย Mustang นี่ท้ายสั้นพับได้ Maxtec โอเค
ยาง
ยางดอกเต็มๆ ใช้ได้ยาวๆ เราถ่ายนี่เราไม่ได้ใช้แอปใช้อะไรเลยครับเราเราถ่ายสดๆให้ดูเลย นี่สเตอร์ฟันเต็มๆนะครับผม โซ่มีข้อตาย สวิงอาร์มหลังสวยๆเลยนี่ รอยล้มรอยสไลด์ไม่มี สีเดิมโรงงานทั้งคัน ซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อดีๆ สวยๆ จะได้ไม่ปวดหัวนะครับ เพราะรถไม่ดีนี่ขายออกยากมาก นี่เฟรมใสๆเลยนะครับผม เครื่องด้านนี้ เออ fairing ด้านนี้ก็สวยๆเลย อ่ะดูต็อปเปอร์ฝั่งนั้นพี่เฉยไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผม โอเค ดูเลขไมล์นะครับผม สองหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โลแล้ว แล้วไข่แท้ๆไมล์แท้ๆไม่ใช่ของไมล์พร้อมรับประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือน ชื่อเดียวติดนะครับผม ระบบไฟใช้ได้จุด แล้วเราซื้อลูกค้ามาโดยตรงนะครับผมลูกค้ายังใช้งานอยู่เลยนะครับผมรถคันนี้ และอย่างที่ผมบอกนะครับผม Cb Cbr เนี่ย ตัวรองโซ่ราวลิ้นเขาจะเป็นพลาสติกนะครับผมถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ตามระยะ มันจะละลาย และจะทำให้เสียงโซ่ราวลิ้นดังมาก แล้วลองมาฟังคันนี้นะครับผม เนี่ยอุดท่อให้ฟังเลย ไม่มีเสียงโซ่ราวลิ้นไม่มีเสียงวาล์วนะครับ เครื่องยนต์เนียนมากๆพี่หยี service เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
โอเค เดี๋ยวมาเปิดราคากัน เร้าใจแน่นอนครับ
ปี สองพันสิบหก แน่น ๆ เลยครับ
โอเค ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับผม เครื่องยนต์แน่นๆ ตัวยอดนิยมของ Honda และสีนี้เป็นสีหายากนะครับผม ผมผมว่าเป็นสีที่ไม่รู้นะ ส่วนตัวผมว่า Cbr ผมว่าสีขาวสวยที่สุดอะเพราะตอนอ่าสมัยสมัยใครๆก็พูดนะ พระเอกชอบขี่ม้าขาวใช่ไหมพี่เจ
ใช่พี่
<laughs> โอเค ผมจัดให้ไปในราคาเร้าใจเลยนะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์นะครับผม เครดิตดีดาวน์แค่ ห้าพัน นะครับผม และถ้าคุณซื้อเงินสดผมลดให้คุณอีก ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับผม แล้วพบกันคลิปถัดไปครับ เรามีรถดีๆมานำเสนอตลอด ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ